สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้อยู่เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ กับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของเด็กเก้าขวบนะคะ ก็คือน้องบอลลี่นี่เอง แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์ด้วยนะคะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชม อี พี สอง อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้คุณแม่ด้วยนะคะ โอเค ความสนุกและความตื่นเต้นจะเป็นยังไงเนี่ย เราไปดูกันต่อเลยนะคะ เย้ ไป ไปเอาชุดกันดีกว่านะคะ เด็กๆ อืม เราชุดเตรียมพร้อมแล้วนะคะ โอเค เราดื่มน้ำไว้เลยนะลูก ดื่มน้ำไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมนะ เออ ดื่มน้ำเลยนะคะ แล้วก็ไปเอาแท่งอันนี้ด้วย เราจะต้องเก็บแท่งไฟอันนี้เพื่อยามฉุกเฉินที่เราต้องการขอความช่วยเหลือนะคะ เขาจะมีทีมสิ อ่า รีคิวนะคะ ก็คือเขาจะขับฮอไปรับเรามานะคะ โดยที่เราไม่ต้องตายแล้ววับกลับบ้านเองนะคะ เด็กๆ สามารถเรียกได้ เรียกได้สามครั้งนะคะ ไอ้แท่งไฟนี้นะคะ โอเค แต่งตัวเรียบร้อยแล้วยังเอ่ย น้องแบงค์ห้ามโปนะลูก เพราะว่าแม่อัดคลิปแล้วนะคะ เรียบร้อยหรือยัง เร็วๆแม่มาแล้ว ไปไปไป ออกเดินทางกันดีกว่า พร้อมแล้วนะ หนุ่มๆ เราไปเลย ไป ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะคะ ท่ามกลางความหนาวก็เหน็บก็ระมัดระวังด้วย เขาบอกว่าห้ามหยุดนะคะ ดังนั้นเราจะต้องห้ามเผลอกระโดดเองด้วย ถ้ามันกระโดดเองก็ปล่อยมันนะคะ แต่ห้ามกระโดดด้วยปุ่มอันนี้นะ อย่าโดดเอง ไม่งั้นเราจะเสียเลือดนะคะ อืม ช่วงกลางคืนมันค่อนข้างหนาวนะคะเด็กๆ โอ้ มีคนบินกลับแล้ว แสดงว่ามีคนถึงจุดหมายหลายคนแล้วนะคะ แต่เราก็จะไม่ย่อท้อเนาะ เด็กๆสองคนก็เพิ่งออกเดินทางเป็นครั้งแรกนะคะ กับคุณแม่ ตอนนี้น้องบอลเลอร์กับน้องอาเต้กำลังตามมาเนาะ เดี๋ยวแม่จะไปรอที่จุดเป้าหมายเราไปที่แคมป์สองกันนะคะ อืม ตามมาเด้อเด็กๆ อืม ไหนเสาสองอยู่ไหนเอ่ย อืม อันนั้นไงเจอแล้ว เขาให้เราขึ้นไปข้างบนนะคะลูก อืม ต้องเดินทางข้ามภูเขาลูกนู้นให้ได้นะ มันอาจจะมืดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็พอเดินได้เนาะ ครั้งนี้แม่ไม่ได้เหงานะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยที่แม่ออกเดินทางเนี่ย มีเด็กๆอยู่ประมาณ คนนึง แต่ว่าเขามาไม่ถึงเนาะ แต่แม่ก็เดินลุยอยู่คนเดียวทั้งเกมนะคะ รอบนี้ก็จะมีน้องๆหลายคนเลย น้อง อ่า น้องบอลเลอร์ บอลลี่ น้องแบงค์ แล้วก็อาเต้ คอปเตอร์นะคะ เยอะเลยวันนี้นะ ว้าว เช้าแล้ว ดีจังเลยตอนเช้าเนี่ย มันทำให้แม่ได้มอง ธรรมชาติชัดๆนะคะ เราจะได้ไม่ตก ตกไปข้างล่างนะ เด็กๆยังอยู่ดีนะคะ พยายามอย่าเสียเลือดนะลูก หัวใจถ้าเหลือศูนย์หนูต้อง หนูต้องกลับที่นู่นอย่างเดียวนะ ระวังตกเด้อนี่ เห็นไหม อืม ระวังเด้อ โอ้ยตาย โอเค น้องบอล บอลเลอร์มาเลย ตามมาโลด มันเพิ่งแคมป์หนึ่งเอง อุ้ย อันนี้แหละยากสุด ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราโดดผิดขิดแน่นอนนะลูก โลเนี่ย โดดหล่นตรงนี้นิดนึงเนี่ยก็เสียเลือดกับห้าสิบแล้วนะลูก ดังนั้นต้องระมัดระวังเด้อ นี่เห็นมันมาโดดเองนะแม่ไม่ได้กดโดดนะเมื่อกี้เนี่ย ระวังเด้อ นี่ เออ เออ นั่นแหละ ตามแม่มาเลย มา นมๆ เข้ามา ไปไหนแล้ว โอเค ใช่เปล่าทางนี้เปล่า ใช่หรือเปล่าหนู อ๋อ เจอเสาแล้ว โอเค เก่งมาก น้องบอลเนี่ย อืม น้องแบงค์ตามขึ้นมานะลูกห้ามโปนะคะ เราถ่ายคลิปกันอยู่เด้อ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าในตะวันตกนะคะ เรากำลังจะข้ามเขา อืม มันจะมีความลื่นอยู่นะคะ มาเถอะ มันเพิ่งไปไกลนี่เอง น้องบอลก็เดินมาตั้งแป๊บเดียว น้องบอลไปแคมป์หนึ่งมานะเมื่อกี้นะ เดินมาแป๊บเดียวเอง แม่รอแป๊บเดียวนะคะ ตามมาเด้อ หนุ่มๆ ระวังนะคะ ระวังด้วยนะ อย่าโดดมั่วเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนั้น ต้องลงทางนี้ โอ้ยนั่นไง อืม ระวังตกเด้อ อันตรายมากนะคะเด็กๆ อืม โดดผิดขิดแน่นอนนะนะ อ้าวเนี่ยเห็นไหมตกเลยนะนะ ว้าย เห็นไหมนะคนตายอยู่ข้างล่างน่ะเด็กๆ ตายแน่เลยไอ้น้องแบงค์ อืม จัดการตัวเองนะคะ แม่ช่วยอะไรไม่ได้เด้อ อืม เก่งมาก โอเค คนนี้เป็นคนจีนเหรอ ตามมาหนุ่มๆ มันไม่มีอะไรเพิ่มเลือดได้นะคะ มันไม่มีอะไรเพิ่มเลือดได้เด้อ ระวังตกเด้อ ระวังตกเด้อ มันเป็นแหลมเขาเด้อ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแหลมเขาร่วงไม่ได้นะคะ อุ้ยลมแรงอ่ะ น้องไปไหนอะ ลมแรงมากเลยนะคะ อย่าโดดลงแบบอีนั่นนะ หัวใจมันลดนะคะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ทางนี้ อย่าโดดลงนะลูก อย่าโดดลงเหมือนมันนะ ตรงนี้จะเป็นทางน้ำแข็งนะคะ มีคนตายด้วยนะเด็กๆ ดังนั้นหนูจะต้องระมัดระวังนิดนึง อืม โดดมาให้เหมือนแม่ได้ อืม อืม เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากนะบอล ดูพี่ พี่แบงค์สิ พี่แบงค์จะไหวไหม อ้าว พี่แบงค์ร่วงนั่น นั่น แบงค์ตายแน่ แบงค์จะตายแล้วนะคะ ตอนนี้ กระโดดขึ้นฝั่งนู้นมา มันไม่ได้หรอก แม่ว่านะ ได้ไหม ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นต้องขึ้นฝั่งนู้น ฝั่งเดิม จะรอดไหมล่ะ อันนี้ใครเนี่ย เออ ฝั่งนี้มันขึ้นได้ไหม มันขึ้นไม่ได้ มันสูง เออ มันขึ้นไม่ได้ มายางแบงค์ ตั้งใจ ฮึบ หนึ่ง สอง สาม กระโดดสิ กระโดดเลย กระโดดได้ มันเป็นน้ำแข็ง ต้องกระโดดมา เออ น้องบอลยังบอกเลยเห็นไหมน่ะ เก่งมาก หล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าหล่นคือตายเลยนะ ได้กลับสัญญาเลยนะ น้องได้เอาอันนี้มาเปล่าเนี่ย น้องได้เอาอันนี้มาไหม น้องได้เอาไฟมาไหม เออ ใช้ไฟไปก่อนเหรอ เผื่อมีฮอมารับ เขาจะมีคนมารับไหมเนี่ย โอ๊ย ระวังนะ อันนี้เดินได้นะลูก เดินได้ ระมัดระวังเด้อ อย่าล่วงเด้อ สู่ขีดเด้อ เออ รีบๆมา แม่บอกให้มาก็ไม่มา พิมพ์บอกก็ไม่มา มัวแต่ไปเต้นกับแม่อยู่ เห็นไหมล่ะ เวลาถ่ายคลิปมาไม่มีเวลาเห็นไหม ต้องมารอกันอีก ตัวเองไม่รีบมา แม่ก็บอกอยู่ว่าให้ไปเดินมาแคมป์หนึ่งก่อน อืม เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ เดี๋ยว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 ไปทางไหน ไปทางไหน อ๋อ นั่นไงอยู่ข้างล่าง เราลงดีๆนะ ลงดีๆนะ มันลื่นมากนะลูก ลงดีๆนะครับ อะไรวะ แป๊บเดียวสามนาทีแล้วเหรอ เดินดีๆนะ อืม นั่นไง แม่เห็นไหมนะบอลจะบอกว่าใช่เลย ต้องรีบมา ก็บอก บอกว่าให้มาก็ไม่มา ตัวเองไปตนเต้นด้องแด้งกับแม่ตั้งนานนะคะ จนน้องบอลบอลเลอร์ ไอ้บอลลี่เนี่ยเดินมาได้แล้ว แคมป์หนึ่งเขาเผลอกดผิด อย่านะ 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 โดนหลอกนะ แม่เพิ่งเห็นนะนะว่ามันเป็นทางเดินไปอีกนิดนึงคือขีดเลยนะ ระวังเด้อ โอเค เอาใครล่วงลงไปอ่ะ ใครล่วงลงไป ระวังเนอะ ทางนี้เท่านั้นนะ โอ้ยยากว่ะ อุ้ย รักษาชีวิตไว้นะน้องแบงค์ น้องมาร์คมาแล้ว แม่งงว่าทำไมน้องมาร์คเขาไม่ ทำไมมาร์ค ทำไมมาร์คไม่ดูโอมเล็ตแม่ เออ ทำไมน้องมาร์คไม่มาดูโอมเล็ตแม่เอาล่วงเลยเห็นนั่น เกือบสู่ขีดดีนะเลือดไม่ลด เออ แม่เกือบสู่ขีดแต่ดิเมื่อกี้ไม่ได้ดู สามเปอร์เซ็นต์สู้ๆครับ ตายแน่ เออ อาเต้เดินต่อมาเลยครับ เดินต่อมาเลย เดินมาเลย ไอเสาสีขาวนะ ไม่ใช่เสาสีฟ้านะ เสาสีขาวนะนะ อันนี้แหละ ยากสุด เดี๋ยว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 นะ ค่อยๆลงนะลูก ค่อยๆลงนะครับ อืม ลงไปนี่คือสู่ขีดนะ ค่อยๆเดินนะ ไป เสียงมันน่ากลัวเฉยๆนะคะ แต่อย่าไปกลัวมัน โดดให้ถูกต้องนะลูกอย่าลัดนะคะ เอาไว้เกือบหล่นเกือบหล่น อุ้ย ฮะ มีคนตายเหรอ เออ ระวังเด้อ ระวังมี หนูระวังเด้อ อุ้ยแม่เจ็บเลย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แม่ลื่น โอ้ยตายแล้ว แม่เกือบสู่ขีดแล้ว สามเปอร์เซ็นต์นั่น เห็นไหมน่ะ นั่น นั่น สามเปอร์เซ็นต์จะรอดเหรอเนี่ย ดูดิ สามเปอร์เซ็นต์จะรอดไหมนั่นน่ะ ค่อยๆเดินดีๆเด้อ มันออโต้นะลูก ออโต้กระโดดนะคะ ค่อยๆเดินลงมา ค่อยๆเดินมา เออเออค่อยๆ เออ เก่งมาก เดี๋ยวมันจะขีดเหมือนแม่เด้อ นี่ขนาดว่าทรงดีแล้วเนี่ย ยังจะตายเลยเนี่ยน้อง นะ ประเด็นคือมันไม่ได้จบแค่นี้ดิ อีด่านบ้านเนี่ย ซูมเข้าก่อน โอ้ยตายแล้ว น่ากลัวมากเลยน้องแบงค์เอ้ย ไปไปน้องบอลอย่ามายืนรอ เดี๋ยวจะสู่ขีดหมดตี้นะคะ ไม่นะ น้องบอล ไอ้น้องแบงค์ไอ้น้องแบงค์บอกว่าพักหายใจแป๊บไอ้น้องบอลขีด ไม่อุ้ยน้องข้างหน้ามันเป็นมันเป็นแคมป์ ข้างหน้าเป็นแคมป์น้องบอลไม่น่าตายเลยอะ อะ อุ้ยรีบเดินก่อนเดี๋ยวแม่จะตายอีกคนนึงนะ ไม่ไหวแล้วช่วยด้วย เดี๋ยวแม่จะตายอีกคนนึงนะ รีบตามมาเลยน้องบอลอยู่ไหนอะอยู่ safe หนึ่งแคมป์หนึ่งมะ ตามมาเลยตามมาเลยน้องอาร์เต้กับน้องบอลเลอร์กำลังอยู่ <coughs> น้องแบงค์อย่าตายเด้ออย่าอย่าโดดมั่วเด้อ <coughs> มันจะถึงแค่มา ไม่นะ ช่วยด้วยตายหมดเลย อุ้ยน้องบอลรอแม่ด้วยอืม ใช้ไฟขอความช่วยเหลือได้ไหมอืม ใช้ไฟขอความช่วยเหลือได้ไหม แต่แม่ลูกลงมาแล้วอะ เสียดายจังเลย ไอ้น้องแบงค์ไอ้น้องแบงค์ทรงอย่างเก่งอ่ะเออมันต้องมีคนมาช่วยได้ดิ ไอ้น้องบอลไอ้น้องแบงค์อย่างเก่งอ่ะ แม่ต้องเกิดใหม่แล้วเนี่ยอุตส่าห์อยู่หน้าแคมป์แล้วนะเสียดายจัง โอ้ยนั่นแสดงว่าแม่ต้องรีบเลย อ้าวแล้วแม่ตายเกิดใหม่ไม่ได้ด้วยดิ เออว่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ เออ เอาน้องแบงค์ไปไหนอะ ตายแล้ว ลงมาหัวหลุดเลย ไม่เห็นมีอะไรมารับเลยอะ มันไม่มีคนช่วยดิประเด็น น้อง น้องไป save ก่อน น้องแบงค์ไป save เลย วิ่งไป save ข้างหน้าก่อนลูกไป ไป save ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวมันจะมีเพนกวินดักอยู่นะ วิ่งไป save ก่อนไม่ต้องรอแม่กับน้องบอล เดี๋ยวแม่จะรอดูดิว่ามันมีอะไรไหม ภารกิจล้มเหลวเลยนะคะ แล้วแม่จะทำไงวะเนี่ย ดื่มน้ำได้ไหม เอ๊ะ ทำไมมันไม่เกิดอ่ะ ไม่ใช่ มันทำไมมันไม่เกิดนะ ทำไมมันไม่เกิดให้แม่ เออ มันไม่เกิดให้แม่ เกิดอะไรขึ้น บั๊กเหรอ เดี๋ยวแม่ออกเข้าใหม่กัน ออกเข้าใหม่ก่อนน้องนะน้องบอล มันน่าจะบั๊กนะคะ ตายคู่เลยนะคะ ทั้งแม่ทั้งน้องบอล กดเย็ดนะลูก กดเย็ด เป็นการตายระหว่างทางกดแม่ไปเลย เย็ดนะคะ กดเย็ดนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอาอุปกรณ์ใหม่ก่อนเด้อ น้องบอลยังอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย โอเคครับ คอปเตอร์ฝันดีครับ ไอ้นี่ไม่เห็นช่วยอะไรเลย น้องบอลอยู่ไหนอะ แม่มาเกิดใหม่แต่เลือดเหลือห้าสิบคืออะไร อ้าว น้องบอลมันให้เรามาเกิดใหม่อ่ะ แสดงว่าภารกิจเราล้มเหลวแล้วนะ <laughs> เราไม่ได้ไปต่อเลยนะน้องบอล มันหมดชีวิตแล้วอะ นั่นแปลว่าเราก็ต้องแพ้แล้วล่ะภารกิจแห่งนี้ ถอดใจเถอะ เชื่อแม่ ถอดใจไหม แม่ว่าเรา เราตายไปแล้วเราเกิด เราเกิดใหม่ไม่ได้นี่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเราเดินน่ะ เราต้องเดินไปอีกนะลูก แม่ว่าจบคลิปแค่นี้แหละ เนาะ เอาไว้เรา เรา เราค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ โอเค นั่นก็จบคลิปนี้นะคะ ภารกิจล้มเหลวของเด็กเก้าขวบนะคะ แม่ก็คิดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เอาไว้เราพร้อมมากกว่านี้แล้วเราค่อยมาเดินทางข้ามแอตแลนติกอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้ แพ้แล้วอ่ะ